นะเริ่มแล้ว สำหรับ วันนี้ก็เป็นเรื่องของวัฒนธรรมกับภาษาหรือภาษากับวัฒนธรรมก็ได้ค่ะ สลับกันไปสลับกันมาความหมายเดียวกัน ครูจะขอ ทดสอบ วันนี้ก็เป็นเรื่องของการจับใจความแล้วการฟังนะคะ ครั้งแรกนี่จับใจความจากสิ่งที่ครูให้เป็นเรื่องนะคะ แล้วก็หลังจาก10ข้อนี้แล้วก็ ฟังแล้วครูมีช้อยให้กอขออ๋อครูลืมไปลูกให้นักเรียนหากระดาษ ที่สามารถตอบคำถามครูช้อยข้อ1กขออะไรเงี้ยข้อ1กข้อ2ขออะไรเงี้ย เร็วๆด้วยไปหยิบกระดาษมา
กระดาษหรือสมุดครับ
สมุดก็ได้ค่ะ แล้วก็เขียนว่าวันนี้วัน ที่9มิถุนาใช่ไหมทดสอบเรื่องวัฒนธรรมกับภาษา แล้วนักเรียนสอดเข้ามาในสมุดที่จะส่งครูอะค่ะเพื่อเป็นการยืนยันว่าวันนี้เราทำข้อสอบของครูจริง เดี๋ยวตอนท้ายอะพอครูเฉลยแล้วให้นักเรียนบอกคะแนนด้วยว่า แต่ละคนได้คะแนนเท่าไหร่นะ ไม่ยากและไม่ง่ายถ้านักเรียนฟังครูนะลูก เนี่ยผิดกับตอนต้นเลยเนี่ยครูให้ความรักมากขึ้นอีกเลย พร้อมนะเดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังด้วย
แป๊บนึงครับ <coughs> แป๊บนึงแป๊บนึง
เอาพอ ไอใส่เครื่องใหม่อ่ะให้นักเรียนเลือกคำตอบ เติมใน ข้อความให้ถูกต้องหมายความว่าเขาอาจจะเขียนข้อความเอาไว้แต่มันไม่ถูกไม่เหมาะสมให้นักเรียนเปลี่ยนนะคะโดย เขียนเอาไว้ก่อนนะ นักเรียนจะใช้โทรศัพท์ ถ่ายหน้านี้เอาไว้ก่อนก็ได้ไม่ต้องเขียนนะคะ10ข้อนี้คือคำตอบที่จะเอามาตอบ อีกหน้าหนึ่งเนี่ยจะเป็นเนื้อเรื่องเพราะฉะนั้น คำตอบกับหน้าเนื้อเรื่องจะไม่ตรงกันคือจะไม่อยู่หน้าเดียวกันนักเรียนใครที่เขียนช้า เอามือถือถ่ายข้อความไว้เลยพร้อมหรือยัง ข้อ1กองกอง ข้อ2ฉันฉันแปลว่ากิน ข้อ3ใส่บาตร ข้อ5ข้อ4แพสระแอพอพาน ข้อ5ภัตตาหาร แปลว่าอาหารเราใช้กับใคร ข้อ6กาหลงลังกาหลงลังนี่ข้อนี้จะเป็นข้อสอบเซียนปราบเซียนนะคะเพราะว่ากาหลงลังนี่คือสำนวนที่หลายๆคนยังไม่รู้ ก็ขึ้นอยู่ว่าใครสามารถมีไหวพริบตอบได้ ข้อ7ฉันไม่ได้พูด ข้อ8แสดงความคิดเห็นข้อ9แสดงธรรมเทศนาและข้อ10คุยคออุยอคุยเอานะครูเข้าเรื่องแล้วนะคะ ครูจะอ่านให้ฟัง ฉันเชื่อว่าสังคมไทยผูกพันอยู่กับพระพุทธศาสนาจริงๆเพราะตั้งแต่ฉันจำความได้ ในทุกๆเช้าก็จะเห็นคุณยายทำอาหาร และนำมา คำตอบที่1ให้พระนำมาให้พระที่หน้าบ้านห้ามส่งเสียงนะคะให้นักเรียนเขียนคำตอบว่าข้อ1ทำอาหารให้พระคืออะไรให้พระ เอาอาหารไปให้
เขียนตอบตอบเหรอครับ
ค่ะคือคำตอบนักเรียนเขียนว่าข้อ1นักเรียนตอบว่าอะไรสมมติว่าข้อ1นักเรียนตอบว่าเทศนาสมมุตินะ หรือข้อ1นักเรียนตอบว่าใส่บาตรที่หน้าบ้านอย่างเงี้ยอันนี้ให้ใช้ภาษาที่ถูกต้องไงคะ ข้อ1สมมุติว่านักเรียนจะตอบว่าใส่บาตร นักเรียนก็ตอบไปก่อนข้อ1ใส่บาตร ตัวเลขก็คือข้อ1ข้อ2ข้อ3แล้วก็ นักเรียนจะเติมว่าแก้เป็นคำว่าให้พระเป็นสมมุตินะเทศนาหรือใส่บาตรก็แล้วแต่ต่อนะคะ
ครูครับเขียนหนึ่งแล้วก็ตอบตอบได้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะเขียนข้อ 1ข้อ1แล้วก็เขียนอันนี้ด้วยสิว่าใส่บาตรหรือเทศนาไง
ไปแล้วถั่ว
เข้าใจยังครับ
อืม
ข้อ1 สมมติว่าข้อ1ใส่บาตร
เข้าใจแล้วครับ
แล้วเดี๋ยวครูเฉลยไงว่าข้อ1ตอบว่าอะไรต่อไปนะคะ ส่วนในวันพระคุณยายจะชวนฉันไปที่วัด จากนั้นก็รอพระ ข้อ2เสวยพระเสวยหรือเปล่าเสวยนี่ใช้กับใครถ้าพระสงฆ์จะใช้คำว่าอะไรเมื่อกี้นี้ที่ครูให้นักเรียนถ่ายรูปเอาไว้ เลือกมาเติมนะคะข้อ2เปลี่ยนจากเสวยเป็นอะไรข้อ3อาหารที่เราจะถวายพระเราเรียกว่าอะไรข้อ3เขียนเลยนะลูก แต่แล้วนะ ก่อนจึงจะได้ฟังพระพูดสั่งสอน ข้อ4พระพูดสั่งสอนเราใช้คำว่าอะไร เป็นต่อไปนะคะแต่เมื่อโตขึ้นฉันต้องเข้ามาเรียนที่กรุงเทพ ทำให้ไม่ได้อยู่กับคุณยายแต่ฉันก็ข้อ5แชทควรจะใช้ภาษาอะไรแชท10ข้อเมื่อกี้นี้เอาข้อหนึ่ง อะไรที่มีความหมายว่าแชท แต่ฉันก็แชทกับคุณยายทุกวัน เวลาที่ฉันโพสต์รูปคุณยายก็มักจะ คอมเมนต์ข้อ6คอมเมนต์ควรจะแก้เป็นภาษาว่าอะไร เสมอคอมเมนต์เสมอ เป็นอย่างไรล่ะ คุณยายของฉันทันสมัยไหม นอกจากจะทันสมัย แล้วคุณยายก็ยังสอนฉันอีกว่าไปอยู่ที่อื่นอย่าทำตัวข้อ7นะเป็นปลากระดี่ได้น้ำ นี่สำนวนปลากระดี่ได้น้ำหมายความว่าอะไร คือหลงละเลง หลงแสงสีเมืองหลวง และยังสอนอีกว่าอย่าพูดโกหก พูดไม่ดีให้ร้ายผู้อื่น ข้อ8ฉันเปล่าพูดคำนี้ไม่ค่อยเพราะเลยฉันเปล่าพูดคนเขียนเป็นอะไร ฉันเปล่าพูดอยู่แล้ว ฉันบอกให้คุณยายสบายใจได้ สัปดาห์หน้าฉันจะกลับไปเยี่ยมคุณยาย คุณยายท่าทางดีใจมากเตรียมจะทำฝอยทองหลายกอง นักเรียนฝอยทองอ่ะที่เขา ทำเป็นแผ่นๆน่ะนะคะเป็น แผ่นๆอยู่ในน้ำกระทะอ่ะแล้วเอาขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วก็แบนๆครูพูดไม่ได้เพราะว่ามันคือคำตอบ ไม่เรียกก้อนแต่เขาเรียกว่าอะไร เพื่อจะไปทำบุญที่วัดกับฉันพร้อมกับถวายผ้าป่า1ชุด ข้อ10ชุดผ้าป่าเราเรียกอะไร ตอนนี้ ใครที่ยังไม่แน่ใจข้อ1ทำเสร็จหรือยังคะ ครูเชื่อแน่ว่านักเรียนต้องทำแล้วนะข้อ1ให้พระ ควรใช้ภาษาว่า เดี๋ยวครูลืม
ใส่บาตรครับ
ใส่บาตรถูกต้องเดี๋ยว มันจะไป อ๋อตอนนี้ครูกำลังเอาคำถามมาถามนักเรียนย้ำเมื่อกี้อย่าเพิ่งพูดนะครับใครที่บอกว่าใส่บาตรเนี่ยเพราะเมื่อกี้ครูก็พูดไปครั้งแรกเสวยแปลว่าอะไรกับพระครูทวนก่อนนะลูกอาหารใช้คำว่าอะไร พูดสั่งสอนใช้คำว่าอะไร แชทใช้คำว่าอะไร
Teach Messenger
อย่าเพิ่งครับ คอมเมนต์
Facebook
อย่าพูดสิครับ ปลากระดี่ได้น้ำ ฉันเปล่าพูด ครูให้เขียนนะไม่ให้พูดนะคะก้อนและ ชุด ทีนี้ลองดู เฉลยแล้วนะ ทุกคนมีคำตอบแล้วข้อหนึ่งให้พระถ้าถูกนักเรียนขีดเครื่องหมายถูกไว้แล้วเดี๋ยวค่อยรวมคะแนน ค่อยบอกครู ต่อไปเสวยคือฉัน
จะมีคนไม่โกงด้วยเหรอวะ
ฮะตอบไม่ได้เหรอ
ผมได้10 แล้วพูดแค่นี้แหละ
ข้อที่สี่ ข้อสาม
โคตรง่าย
อาหาร พระเราใช้ว่าภัตตาหาร พูดสั่งสอนพระใช้คำว่าแสดงธรรมเทศนา ตอนนี้คุณอยากรู้จังเลยว่าใครได้5 ข้อแล้วแชทคือคุย
ผม
ผมได้5 ข้อละ6 ข้อละ
โอเค โอเคโอเคเดี๋ยวค่อยบอกครับ
ถูกหมดเลย
คอมเมนต์แสดงความคิดเห็น
ครับผม
ปากกะดีได้น้ำ ข้อนี้แหละปากเสือน
การหลงรัง
ถ้าใครตอบถูกก็คือ
ผมก็ตอบได้เหมือนกัน
ผมตอบได้หมดอ่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวหวังว่าคงจะได้10
เออโคตรง่าย
คะแนน8ฉันไม่ได้พูด
ไอ้ดอนท็อกกิ้งนี่
9 นี่ไงคะฝอยทองเรียกเป็นแพร
เป็นแพรครับ
แพรค่ะแพรเขาเรียกเป็นแพร เราไม่ค่อยคุ้นนะ
ได้10
เนี่ยได้10
กองผ้าป่าเรียกเป็นกองค่ะ นี่คือเฉลยแล้ว นักเรียนบอกคะแนนคุณเลย
ได้ 10
ได้ 10แล้วไม่มีโกงนะ
ค่ะ นะ
ไม่มีโกงนะดู
เอาแหละใครโกงก็ขอให้เขารู้กับใจแหละ
ไม่มีโกงไม่มีโกงครับ
โอเคโอเคไม่โกงไม่โกง วีรวัฒน์ไม่ได้เข้าใช่ไหมยังเข้าไม่ได้วีรพัฒน์เข้าไม่ได้ อภิวิทย์ก็ไม่ได้เข้ากูไล่มาเรื่อยๆเนี่ยอติวิทย์ได้กี่คะแนน
ได้9ครับ
โอ้โห ซื่อสัตย์นะเศรษฐพงษ์
ครับ
เท่าไหร่คะ
ครับ
ไม่ชัดเจนอ่ะ8เหรอ เศรษฐพงษ์ได้เท่าไหร่เร็วเดี๋ยวคุณมีคำถามอีก10 ข้อไม่ทัน
อัธพงศ์
9ครับ
โอเคไม่คิดนานจังบวกเลขไม่ถูกไงอันสุมาน
อืม
ได้7ครับผิด
โอเค
ใช่เหรอ
กูไม่ได้ถามว่าผิดเท่าไหร่กูถามคะแนนได้เท่าไหร่ ต่อไป กิตธเนศไม่เข้านะภูเบศ
ครับได้8ครับ
ได้8ซื่อสัตย์นะครับณัฐวุฒิปาน
10ครับ10
โอ้โห
ผมตั้งใจเรียนด้วยภาษาไทยอ่ะ
ครับผมดีแล้วล่ะครับเป็นกำลังใจให้ครู ธานิน ธานินเท่าไหร่ ธานิน เปิดไมค์บอกด้วยธานิน ธานินมันหนีไปไหนละ
เขาข้ามมือครับ
ธานินเท่าไหร่ ธานิน ธานินไม่อยู่ครูถือว่าธานินไม่ได้อยู่ในห้อง ธานินออกไปแล้ว เมซอ
9ครับ
เดี๋ยวธานินเข้ามาใหม่นะ เดี๋ยวนะ จะหมดเวลาครูจะทันคำถามแล้วไหม พานุพัฒน์ พานุพัฒน์ แสดงว่าไม่เข้าอีกสตางค์
10ค่ะ
ค่ะ แพรวา
10ค่ะ
ดีค่ะ พิพัฒน์ค่ะ
10ครับ
ดีค่ะ ต่อไปขออีกรอบหนึ่งธานิน เข้ามาแล้วมันไม่ทำนะ พานุพัฒน์ เอาละครูถือว่าให้โอกาสแล้วนะ ต่อไป
ธานินอยู่นี่ครับ
ใครธานินได้เท่าไหร่
ทำยังวะ
อะไรได้เท่าไหร่ครับ
ธานินได้เท่าไหร่เมื่อกี้เนี่ย
ทำยังทำยัง ยังไม่ทำชัวร์
โอ้ยบางลีลาเก
ยังิไม่ทำเนี่ยเห็นไหมมันช้าทั้งข้างนอกข้างในเลย
น
กล้องพบ
โคตรช้า
กล้องไม่อยู่ กล้องไม่ทำ ณัฐวัฒน์สุดเพียร
ได้10ครับ
โอเค บุรินทร์
9ครับ
9พัชรดนัย
10ครับ
โอเคนึกแล้วเชื่อว่าต้องได้ กล้องพบไม่เข้าแล้วคนที่มันไม่เข้านี่มันจะเอาคะแนนจากตรงไหนวะเนี่ย ธานิน เธอได้เท่าไหร่
ทำยัง
พานุพัฒน์ ธานินเนี่ยเมื่อกี้เขาเข้ามา พานุพัฒน์เบี้ยอูด พานุพัฒน์ได้เท่าไหร่ เนี่ยครูสงสัยเข้ามาแล้วทำไมไม่ตอบ ไม่รู้ละอ้าวอีก10 ข้อ สงสัยได้5ก่อนถ้า5 ข้อคูณ2เอง พร้อมหรือยัง ข้อหนึ่งนักเรียนอีก5 ข้อก่อน5 ข้อเดี๋ยวมันไม่ทัน เพราะว่าหน้าจอครูมันเตือนเวลาหมดแล้ว ให้นักเรียนเขียนข้อ1ถึงข้อ5ตอนนี้ ให้ตอบว่ากอไก่ขอไข่นะเพื่อความรวดเร็วนะข้อหนึ่ง คือทุกคนมีสิทธิ์ตอบหมดงานแต่เขียนในกระดาษของตัวเองก่อน ข้อหนึ่งถามว่า วัฒนธรรมกับภาษาเกิดจากอะไร วัฒนธรรมกับภาษาเกิดจากอะไรกอไก่ ปัญญาของมนุษย์ขอไข่ความคิดสร้างสรรค์ ข้อที่หนึ่งเลือกเอานะ วัฒนธรรมกับภาษาเกิดจากอะไร กอไก่ปัญญาของมนุษย์
ก็ไก่ครับ
ขอไข่ความคิดสร้างสรรค์เขียนในสมุดตัวเองก่อนเดี๋ยวครูค่อยถามคะแนน
อ๋ออ๋อ
ข้อสอง มนุษย์มีความเจริญก้าวหน้าและซับซ้อนกว่าสัตว์ เนื่องจากอะไร ถามใหม่ มนุษย์มีความเจริญก้าวหน้าและซับซ้อนกว่าสัตว์เนื่องจากอะไร กอไก่ มนุษย์มีสมองใหญ่กว่าสัตว์ขอไข่ มนุษย์มีภาษาสั่งสอนกันข้อไข่ข้อ2แล้วนะ ตอบเลยนะ กอไก่มนุษย์มีสมองมากกว่าสัตว์ขอไข่มนุษย์มีภาษาสั่งสอนกัน ข้อ3ในการอยู่ร่วมกันของมนุษย์กับสัตว์มีสิ่งใดที่เหมือนกัน ในการอยู่ร่วมกันระหว่างมนุษย์กับสัตว์มีสิ่งใดที่เหมือนกัน กอไก่ มีระเบียบแบบแผน เอาโทษทีกอไก่ มีสถาบันการปกครอง กอไก่มีสถาบันการปกครองขอไข่มีระเบียบแบบแผน ทวนข้อ3ใหม่ ในการอยู่ร่วมกันของมนุษย์กับสัตว์มีสิ่งใดที่เหมือนกัน กอไก่มีสถาบันการปกครอง ขอไข่มีระเบียบแบบแผน ต่อไปข้อ4ผู้นำหรือหัวหน้าเกี่ยวข้องกับสถาบันใดมากที่สุด ผู้นำหรือหัวหน้าเกี่ยวข้องกับสถาบันใดที่สุด กอไก่ สถาบันศาสนา ขอไข่สถาบันการปกครอง ผู้นำหรือหัวหน้าเกี่ยวข้องกับสถาบันใดมากที่สุดก็ สถาบันศาสนาขอสถาบันการปกครองข้อสุดท้ายข้อ5สถาบันที่สำคัญที่สุดในสังคมไทยคือ สถาบันที่สำคัญที่สุดในสังคมไทยคือ กอไก่ สถาบัน ยุติธรรมศาลยุติธรรมนะขอไข่สถาบันครอบครัว กอไก่สถาบันศาลยุติธรรมขอไข่สถาบันครอบครัวเอาเฉลยข้อ1กอไก่ ใครถูกขีดถูกกอไก่ ซื่อสัตย์ ข้อ2ขอไข่ ข้อ3กอไก่ ข้อ4ขอไข่ข้อ5ขอไข่อ้าว ตอนนี้บอกคะแนนมา ทันไหมเนี่ย ข้อ1กอไก่ข้อ2ขอไข่ ข้อ3กอไก่ข้อ4ขอไข่ข้อ5ขอไข่อ้าว เริ่มที่ อติวิทย์ ได้กี่คะแนน อติวิทย์ออกไปป่ะเนี่ยเร็วๆเดี๋ยวครูจะหมดเวลาแล้วเนี่ยหน้าจอมันฟ้องอยู่ อติวิทย์ ผ่านก่อนเลยเศรษฐพงศ์ ยังไม่จอครูยังไม่ดับเศรษฐพงศ์ได้เท่าไหร่งงเหรอ
แปดครับ
งงจากการฟังครูเหรอ
เปล่าครับ
งงไหมอ่ะเมื่อกี้อีก5 ข้อครูเก็บคะแนนนะ
ได้ ได้
ว่ายังไง
อติวิทย์มาแล้วครับอติวิทย์มาแล้วครับเมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำมา
อ้าว เล่าตีวิทย์ฟังหมดไหมเนี่ย
ฟังครับฟังผมเข้าห้องน้ำอยู่แล้วผมฟังไป
ทั้งหมดได้เท่าไหร่
ได้สี่ครับ
โอเค4 ข้อนะ เศรษฐพงศ์
สามครับ
โอเค อันสุมาน อันสุมานนับเลขไม่ทันเดี๋ยว5 ข้อเนี่ย
3ครับ
ตอบมาเร็วๆ ภูเบศ
สามครับ
ณัฐวุฒิปานจันทร์ ณัฐวุฒิ ไม่อยู่ทั้งอะไรชั่วโมง พานิน
ครูครับผมได้3ครับ อันที่แล้วได้6ขอโทษครับ เมื่อกี้ไม่ทันครับ
6 พานินได้3 6กับ3โอเค ณัฐวุฒิปานจันทร์ยังไม่บอกคุณนะเดี๋ยวอีกรอบหนึ่ง เมซอ
ได้สี่ครับ
โอ้โหได้9ได้4พานุพัฒน์เมื่อกี้ก็ไม่บอกครูพานุพัฒน์เข้ามาได้ยัง เสียดายอะเข้าได้แล้วไม่ทำแบบครูทดสอบ พานุพัฒน์ รู้ถือว่าเราไม่ได้เข้านะเพราะว่าเรา ไม่ได้อยู่ทั้งชั่วโมง สตางค์
สี่ค่ะ
ไป4แพรวา
สามค่ะ
ค่ะโอเค
ครูครับครูครับครูครับ
ใครครับ
ณัฐวุฒิได้ห้าครับแต่ว่าเขาเปิดมาไม่ได้
ณัฐวุฒิได้5โอเคค่ะ แล้วก็ พิพัฒน์ค่ะ
ได้สี่ครับ
โอเค นักเรียนคุณมีความรู้สึกนะ การที่นักเรียนบอกว่า3ได้4ได้5เนี่ย ครู คิดว่าลูกศิษย์ครู ไม่โกหกหรือเปล่า ไม่โกหกเนาะ ณัฐวุฒิสุดเพียรเอ้ยณัฐวัฒน์สุดเพียร
สี่ครับ
โอเคครับ บุรินทร์
ห้าครับ
5พระชรดนัย5เปล่า
สามครับ
3ไม่เข้าใจข้อไหน โอเคค่ะสำหรับวันนี้ ครูก็รู้สึกดีขึ้น เพราะว่าลูกศิษย์ครูทุกคน พยายามที่จะแก้ไขสิ่งที่ไม่ดีแล้วคราวหน้าต่อไปถ้าอยากจะร้องเพลงให้ครูฟังบอกก่อนนะครูจะตั้งใจรับฟังแต่ถ้าทำแบบเมื่อตอนต้นชั่วโมงเนี้ยคือแสดงว่านักเรียนน่ะไม่ให้เกียรติครู
จริงครับ
แล้ว สรุปว่า นักเรียนจะขอโทษหรือไม่ขอโทษเนี่ยครูก็ ลืม
ผมขอโทษแทนเพื่อนผมด้วยละกัน
ครูก็จะลืมครูก็จะลืมมาตั้งต้
ใครทำก็ขอโทษดิ
จริงใครทำมึงก็ขอโทษดิวะ
น กันใหม่ แล้วก็พยายามทำให้ดีๆ
โตโคสึ
แล้วก็ พิพัฒน์เจริญกันนี่ครูจำนามสกุลได้ ครูมีความรู้สึกว่า
ครับ
วันนั้นน่ะ เราแต่งตัวไม่เรียบร้อย มีหนวดอะไรด้วยแล้วครูก็เอ้ยตกใจเลย แต่ คุณครูหลายๆท่าน ชมว่าเราทำงานส่งเรียบร้อย